ริญพรญาติโยม นะครับที่วันนี้มาเที่ยวชมวัดม่วงชุม วัดม่วงชุมเป็นหนึ่งในเก้าวัดท่องเที่ยวของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนะ ในโครงการ บวรออนทัวร์ นะของ สำนักวัฒนธรรม นะครับซึ่ง ประวัติของวัดเนี่ยก็คือที่ชื่อว่าวัดม่วงชุมเนี่ยเกิดจากการที่ชาวบ้านบางระจันมาชุมนุมกันใต้ต้นมะม่วง นะครับนะก็ เรียกว่าวัดมะม่วงชุมนุมนะครับนะแต่วันเวลามันผ่านไปก็ เหลือแค่ม่วงชุม นะครับนะพอคนมาก็ถามว่ามะม่วงชุมหรือมะม่วงเยอะอะไรทำนองนี้นะครับนะแต่ก่อนก็ไม่เยอะนะแต่ว่าตอนนี้ก็ พยายาม จะได้คนไม่ต้องถามก็ปลูกมะม่วงหลายสายพันธุ์ให้สมชื่อวัดพอสมควรนะครับนะ แต่ว่าม่วงชุมมาเดิมเป็น วัดซ้อนวัดนะครับวัดเก่าเลยก็คือวัดชื่อว่าวัดกระดังงา นะครับนะคาดว่ามีอายุประมาณหลายร้อยปีนะครับนะซึ่งขุดพบ เศียรพระ นะครับบริเวณด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของวัดนะปัจจุบันก็ปั้นเป็นหลวงพ่อดำนะครับ เจ้าหน้าที่กรมศิลป์มาประมาณการว่า พุทธลักษณะของหัวของเศียรเนี่ยที่ที่เขาพบได้นะประมาณสี่ร้อยปี นะครับนะก็เลยเชื่อว่าวัดเนี่ยมีอายุ นานแล้วก็เป็นวัดซ้อนวัดซึ่ง แนวเนี้ยก็เป็นชุมชนเก่านะครับซึ่งเราก็ทราบรู้ว่ารู้ว่า เลยวัดม่วงชุมไปเนี่ยมีวัดพระปรางซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งเตาเผาแม่น้ำน้อยซึ่งปั้น ไหสี่หูนะครับนะ
อืม
เป็น ภาชนะแล้วก็ส่งไปยังอยุธยานะครับแล้วก็ส่งไปต่างประเทศด้วยนะครับนะ ในสถานที่ที่แห่งนี้ก็เป็นคล้ายๆกับ ทำเป็นพุทธอุทยานนะครับนะแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มี สถานที่ที่โยมจะมากราบไหว้นะครับได้หลายหลายแห่งนะครับ ต้องบอกว่าที่ ควรมาเลยก็คือห้าปูชนียสถานของในวัดนะครับเริ่มแรกเลยก็คือหนึ่งอุโบสถ นะพระอุโบสถเนี่ยก็คือ เป็นพระประธานอายุคาดว่าประมาณสองร้อยปี นะครับเคย บูรณะหลวงพ่อและข้างในเนี่ยทำด้วยแก่นจันทร์นะครับนะแต่ว่า ก็บูรณะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดตัว ฐานไปเรียบร้อยแล้วนะครับคาดว่าเดิมเป็นพระกลางแจ้งเหมือนกัน แล้วก็ปั้นทับไว้บนขุมขุมสมบัติของชาวบ้านอะไรทำนองนี้นะครับนะครับ แล้วก็เอา พอมาภายหลัง อุโบสถหลังที่หนึ่งคือหลังข้างๆตอนนี้เป็นวิหารไปแล้วนะครับก็ ผุพัง นะครับก็เลยไปสร้างครอบ หลวงพ่อขาวนะก็กลายเป็นอุโบสถหลังปัจจุบันนะครับแล้วก็มีการบูรณะมาเรื่อยนะครับซึ่งอาตมาบูรณะอุโบสถหลังนี้ โดยให้มีพญานาคเนี่ย หนึ่งร้อยองค์นะหนึ่งร้อยองค์นะครับก็คือทั้งหน้าบันเชิงชายค้ำยันนะครับแล้วก็หน้าประกอบหน้าต่าง อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะก็ใครมาก็ส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรที่หลวงพ่อขาวก็คือสถานที่แห่งแรกแห่งที่สองก็คือหลวงพ่อดำที่พูดถึงก็คือ ขุดค้นได้แต่เศียรนะครับนะแล้วก็ปั้นองค์นะครับอดีตเจ้าวาดท่านนิมิตแล้วก็เห็นนะครับเศียรพระอยู่ใต้ดินก็ไปขุดมาพอขุดมาก็เอามาปั้นเป็นหลวงพ่อดำนะครับซึ่งอยู่ทางด้านหลังวัดนะครับนะเวลาโยมเข้ามาโยมจะคิดว่าหลังวัดเนี่ยคือหน้าวัดเพราะมันติดถนนนะปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเช่นนั้นแต่ในอดีตเนี่ยมันสัญจรทางน้ำเพราะฉะนั้นหน้าวัดเนี่ยคือแม่น้ำน้อย แม่น้ำน้อยนั่นก็คือแม่น้ำที่ไหลออกจากแม่น้ำเจ้าพระยา นะที่ชัยนาทแล้วก็วกกลับเข้าแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดอยุธยานะแต่ผ่านหน้าวัดก็เป็นที่สัญจรสมัยก่อนก็จะเป็นการค้าขายมีเรือ เขาเรียกว่าเรือกำปั่นนะครับขายข้าวขายเกลือขายข้าวของอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะซึ่งสมัยเด็กๆเนี่ยอาตมาตอนนั้นยังไม่มีเขื่อนนะครับก็มีเรือพวกนี้ผ่านได้นะมาสมัยอาตมาเด็กๆก็ยัง เห็นอยู่นะครับแต่ปัจจุบันเนี้ย ก็คือมีเขื่อน ยามณีซึ่งปิดไม่สามารถสัญจรได้แล้วนะครับนะ นะ ปูชนียสถาน ที่สามที่สำคัญเลยก็คือพระมหาเจดีย์นะครับนะก็คือ เจดีย์ศรีบางระจันซึ่งอดีตหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็คือพระครูรัตนทาน นะได้สร้างเอาไว้นะครับตั้งแต่สำเร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับโดยบนยอดบนสุดนะครับเป็นเจดีย์ทรงย่อมุมไม้สิบสองแล้วก็พุ่มเข้าบินระฆังคว่ำครอบด้านบนนะครับแล้วก็มียอดแหลมขึ้นไปยอดบนสุดเนี่ยมีกระป๋องนะครับแล้วก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นะครับซึ่งได้รับ มาจากพุทธคยาเลยหลวงพ่อไปอินเดียแล้วก็ได้รับมาสามองค์นะครับแล้วก็บรรจุไว้ข้างบนนั้น นะครับอันนี้คือปูชนียสถานแห่งที่สามที่ โยมจะมาแบบกราบนมัสการท่องเที่ยวนะครับ สี่เลยนะครับ อันนี้ก็คือ พระสิงห์ใหญ่ซึ่ง อาตมาเป็นผู้สร้างขึ้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วก็สำเร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับนะใช้เวลาประมาณ สี่ ปีนะครับนะก็ เป็น เครื่องหมายนะครับของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนะซึ่งตำบลเนี้ยนะครับนะตำบลเนี้ยคือตำบลไม้ดัดนะเป็นตำบลในประวัติศาสตร์ของเมืองสิงห์นะครับนะก็เลยจึงจึงสร้าง จังหวัดสิงห์ด้วยก็เลยสร้างหลวงพ่อพระพุทธสิงห์นะครับนะก็เป็น ศิลปะ เชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับเชียงแสนสิงห์หนึ่งมีหน้าตักยี่สิบเมตรนะครับสูงสามสิบเจ็ดเมตรนะครับภายในก็มี พระพุทธรูปนะพระ ประติมากรนะที่งดงามอีกหลายองค์แล้วก็มีพระเก่านะครับที่สำคัญนะครับนะก็คืออันนี้เป็นที่ที่ ผู้คนมาก็ขึ้นไปกราบไหว้แล้วก็หัวใจเลยก็คือขึ้นไปแล้วก็จับนิ้วหลวงพ่อใหญ่ได้นะครับนะมีมีมีทางเดินขึ้นไปนะครับสะดวกสบายนะครับนะ มี ที่จับนะครับนะแต่ว่า ก็ต้องบอกสูงหน่อยทดสอบบารมีเหมือนกันนะทดสอบกำลังใจ แล้วก็สิ่งปูชนียสถานที่สามก็คือสังเวชนียสถานสี่แห่งก็คือเราสร้างพระปางประสูติตรัสรู้ปฐมเทศนาปรินิพพานนะครับอยู่ในอุทยานนะครับซึ่งอยู่หน้าพระสิงห์นั่นแหละนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปศิลปะ พุทธศิลป์ของไทยนะครับตั้งแต่ เชียงแสนลพบุรีนะครับ มาอู่ทองอยุธยาแล้วก็รัตนโกสินทร์ทั้งหมดสิบองค์สิบปางซึ่งมีชื่อของท่านแล้วก็ศิลปะอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นที่ศึกษานะและทุกองค์เนี่ยก็สำเร็จจากหินทรายแกะนะไม่ใช่ปั้นนะเป็นหินแกะเลยทุกองค์นะครับในในในอุทยานแห่งนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาถึง วัดม่วงชุมแห่งนี้นะครับ เวลาที่มาเที่ยวนะครับนะมาเที่ยวชมหรือก็มากราบพระอย่างเงี้ยนะครับนะก็ในเวลาเช้าๆหรือเย็นๆเนี่ยก็อาจจะอากาศก็จะค่อนข้างจะดีนะครับนะแต่ว่าเราทำเป็นอุทยานก็คือไม่ได้มี ไม่ได้มีอาคารเหมือนเหมือนวัดอื่นๆก็ทำเป็นอุทยานแล้วก็แต่ว่า ก็ ถ้าหน้าร้อนก็ร้อนพอสมควร <laughs> นะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงนี้ก็เย็นสบายนะครับก็สามารถ มากราบพระได้นะมาขอพรซึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อาตมากล่าวไว้เนี่ยนะครับ เนาะก็ เป็นที่นับถือของชาวอำเภอบางระจันแล้วก็ชาวสิงห์บุรีและคนจากที่ต่างๆก็ มามากพอสมควรนะครับในวันเสาร์อาทิตย์